สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับnicekungในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 611 นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่ 7 นะครับของเซิร์ฟเวอร์ 611 นะครับ ก็เปิดมาได้ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ โดยประมาณจากการที่ผมอ่านนับจากวันของคลิปวิดีโอนะครับที่ลงมานะ ก็ประมาณ 7 วัน โอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับของกิจกรรมเจ้าตั๋วแดงนี่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ ก็จะจบตอนประมาณ 3 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะครับ ประมาณนี้นะ โดยประมาณ โอเคนะครับ ซึ่งอันดับผมนี่คืออยู่อันดับที่ 15 นะครับ ของอันดับในตู้ตั๋วแดงนะ นี่ครับอยู่ในอันดับที่ 15 นะครับ ส่วนไปทั้งหมด 400 ใบนะ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ทำการจะดันอันดับตัวเองนะครับ ขึ้นไปให้มันติด top 10 นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีตั๋วแดงอยู่ประมาณ 77 ใบนะครับ แต่ว่าในระหว่างทางการสุ่มอีกประมาณ 4-5 ใบนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณ 80 ใบนะครับ วันนี้นะ ซึ่งบวก80 ใบนี่คือผมก็เป็นประมาณ 480 ใบนะครับ ก็อยู่อันดับประมาณ6ถึงอันดับ 6 ถึงอันดับ 5 นะครับ ประมาณนี้นะ จากโดยการประมาณคิดว่าน่าจะไม่หลุด top 10 แต่ถ้าเกิดมันหลุดจริงๆก็มีเพชรอยู่ประมาณ 7,000 นะครับ ในการอัดสู้นะ ก็จะสู้สุดตัวเลยนะครับในวันนี้นะ คือเราจะไม่หลุด top 10 อย่างแน่นอน ถ้าหลุดขึ้นมาคือก็ร้องไห้นะครับ เพราะว่ามันได้เป็นกล่องเลือกตัวละครนะครับ ซึ่งไม่ค่อยคุ้มค่าในการที่เราจะได้เลยนะ นี่ครับ top 4ถึง10นะครับ ได้เป็นหินปลุกตื่นนะครับ 1 กล่องนะ คือมันจะสุ่ม1ใน4นะครับ ก็มีจักรพรรดิเด็กอาชูราคาโบโตะคิงแล้วก็จะเป็นเจ้าโบลอนนะครับ นี่นะ สุ่ม1ใน4นะครับ แล้วได้เพชรอีก 1,500ส่วนอันดับ2ถึง3นะครับ ก็ได้เป็นกล่องนี้นะครับ เป็นทั้งท็อปมาสเตอร์ราชาทะเลลึกกูริบาแล้วก็เป็นเจ้าโพลิพิซเนอร์นะครับ แล้วก็เพชรอีก 1,800 นะ แล้วก็อันนี้นะครับ อันดับ1นะ ได้เป็นหีบเลือกหินปลุกตื่นนะครับ โอ้โห แล้วได้เป็นอาวุธ3ดาวแถมนะครับ โอ้โห โคตรสวยนะครับนี่นะ แล้วก็ได้เพชรอีก 2,000 ซึ่งอันดับ1คิดว่าน่าจะเป็นจานอตนะครับ คิดว่าไม่น่ามีใครแซงจานอตได้นะครับ810 ใบนะเรานี่คือห่างกับจานอตนี่คือประมาณครึ่งต่อครึ่งนะครับนะ ประมาณห่างกันประมาณครึ่งหนึ่งอะประมาณ 410 ใบนะ โอเคอ่ะ แต่ก่อนที่เข้าไปสุ่มตัวแดงเดี๋ยวขอฝากเว็บเติมเกมหน่อยละกันนะครับ และสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมนี่เลยนะครับ ผมขอแนะนำเว็บ 24pay นะครับ เว็บที่เติมเกมที่ดีที่สุดนะครับ ราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะมีเกม Genshin Impact Arena Breakout PUBG Mobile One Punch Man The Strongest RoV และบัตรเติมเงินต่างๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น rate ราคาสำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะครับ และใครที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะ ขอฝากไว้กันนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่เติมเว็บนี้ก็อย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะครับ โค้ดก็คือNKXD นะครับ อย่าลืมไปใส่โค้ดนี้ตอนเติมเติมได้เฉพาะส่วนลดนี่คือได้ใช้ได้เฉพาะOne Punch Man The Strongest นะครับ ตอนที่กดเข้าไปหน้าเติมก็เข้าไปที่เกม One Punch Man นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะอยู่ในขั้นตอนที่ 3 นะครับ ในการใช้ส่วนลดนะครับ ก็อยู่ตรงคำว่าคูปองนะครับ ก็ใส่คำว่า NKXD ลงไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนลดนะครับ ในการลดราคาในการเติมเกมนะครับนะ ใครสนใจก็อย่าลืมไปเติมนะครับ เว็บ24 Pay นะครับ ฝากด้วยกันนะครับนะสำหรับเว็บนี้อ่ะ มา วันนี้นะครับมาขอลุยแล้วกันสำหรับตั๋วแดง80ใบ แล้วเปิดเสร็จแล้วอย่ามาเปิดของทองกันนะครับประมาณ2ชิ้นนะครับ40เศษนะประมาณ2ชิ้นก็ขอเป็นของดีๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นของทอง2ชิ้นแรกนะครับของ ID ในเซิร์ฟเวอร์611นะ มา เดี๋ยวขอเริ่มจากการเปิดตั๋วเหลืองเหมือนเดิมนะครับหน้าประมาณ50ใบเสร็จแล้วอย่าไปดูกันตั๋วแดงนะครับ80ใบนะ มา เดี๋ยวขอทำการล้างเกลือจากการเปิดเจ้าตู้ตั๋วเหลืองก่อนแล้วกันนะ มาครับจะได้ตัวละครสีทองมาปลด flicker มาหรือเปล่านะ ถ้าได้ก็ขอเป็นตัวละครตัวใหม่ที่แบบยังไม่มีแล้วกัน โอเคนะครับอันนี้เป็นสีฟ้าล้วนก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร โอเคนะครับเค็มปีนะ มาครับโลที่2สำหรับตัวเหลือง มา ถ้าได้สีทองก็ขอตัวใหม่แล้วกันนะครับไม่เอาตัวซ้ำนะตัวซ้ำนี่คือได้เพียบไปหมดเลยนะสำหรับตัวละครสีทองเนี่ย โลนี้ก็ได้เป็นสีม่วงนะครับดูจะเป็นตัวใหม่แล้วมันหรือเปล่านะ ออกมาเป็นเจ้าSnake Foot Fit นะครับตัวเก่านะ มาครับใบที่30สำหรับตัวเหลือง มาครับจังหวะนี้เราที่3มาคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะ มาครับจังหวะนี้ก็สีม่วงอีกเช่นเคย ออกมาเป็นเจ้าสาหร่าย แล้วก็ไม่มีอะไรเลย มาครับต่อไปใบที่40นะสำหรับตัวเหลือง มา เราขอทำการกดข้ามแล้วกันนะครับโลนี้นะตัวเหลืองไม่ต้องหวังอะไรมาก ถ้าหวังก็หวังแค่สีทองตัวละครตัวใหม่ โอเคนะครับเค็มนะ ถือว่าเป็นการ ล้างความซวยไปแล้วกันนะ เพราะว่า2วันที่ผ่านมานี่คือผมสุ่มตัวแดงไปประมาณ200ใบนะครับซึ่งได้สีทองประมาณ4ทอยนะคือแบบน้อยมากๆเลยอะ่ะ เหมือนเลทมันเน่าหรือยังไงนี่ผมก็ไม่ทราบนะเพราะว่ามันเกลือแปลกๆเลยอ่ะ ได้เป็นสมายแมน มาครับ ถึงคิวของตัวแดงเรียบร้อย มา วันนี้เนี่ย80ใบขอเป็นตัวละครตัวใหม่แล้วกันนะครับตัวที่ผมอยากได้ก็เป็นเจ้า ทัตสึมุกิ V2 ก็ดีนะ หรือจะเอาเป็นเจ้าวัคซีนแมน2ก็ดีหรือเอายุงมาก็ดีนะครับหรือจะเอากาโร่อะไรก็ดีนะ หรือจะเอาเป็นไอเกโรก็ได้นะครับเอามาเป็นคอปีศาจนะเพราะว่าตอนนี้คอปีศาจผมใช้เป็นไอ เจ้าไอด็อกเตอร์จีนัสอยู่นะครับยังไม่มีตัวคอตัวใหม่ดีๆนะ มา ถ้าขอก็ขอเป็นไอ คอเกโรแล้วกัน มาครับ10ใบแล้วสำหรับ ตัว แดง มาครับจังหวะนี้โอ้โห เปิดประเดิมก็ปาไปสีม่วงเรียบร้อยโอ้โห โลแรกมาก็เกลือนะครับจังหวะนี้นะ มาครับใบที่20นะสำหรับตัวแดง มาลุย มานะครับจังหวะนี้ใบที่20ว่าไง หมาขอแบบ double ทองได้ไหมอ่ะอยากได้แบบ double ทองอ่ะ โอ้โหแล้วก็เป็นสีม่วงอีกหรือไม่ก็เอาแบบ triple ทองอะไรก็ได้นะแบบ3ทองเลยแบบติดต่อเงี้ย อ่ะโอเคนะครับ roll 2ก็ยังเค็มอยู่เหมือนเดิม ตัวละครดูดีๆจะมาบ้างไหมเนี่ยหรือจะเอาดวงเนตรมาก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นตัว stun นะก็ดีเหมือนกันดวงเนตร มา roll ที่3มาในจังหวะนี้อ่ะ มาครับผมต้องการลุยนะ roll ที่3ขอประกาศแสงสีทองให้แบบหาใจชื้นหน่อยมา โอ้โหก็ยังสีม่วงอยู่ดีนะ มันเพิ่มตัวละครเข้ามาเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าความเกินนี่คือก็ มันก็เหมือนกับว่าเพิ่มตามนะ อันนี้โดยจากการรู้สึกนะครับเพราะว่ามันเกลือแปลกๆอ่ะปกติผมไม่เคยเกลือขนาดนี้นะหรือเปล่า เพราะว่าตัวละครมันเยอะก็จริงนะครับแต่ว่า มันไม่ออกสีทองให้เลยอ่ะมันออกทองน้อยมากนะ อ่ะ มาครับกดกันต่อเลย น่าจะโลที่40หรือว่าโลที่50เนี่ยน่าจะ40หรือเปล่า มาแล้วครับจังหวะนี้โอ้ หมดแรงเลย มีแต่สีม่วงนี่คือหมดแรงเลยครับจังหวะนี้นะใบที่40ก็ยังไม่มาสีทอง อ่ะ มาครับใบที่50โอ้โห มันจะเกลือไปไหนละเนี่ย40ใบไม่มีแสงสีทองให้เห็นเลยอ่ะ มาใบที่50ต้องมาแหละสีทองนะ ต้องมาแหละจังหวะเนี่ย มานะครับใบที่50ว่าไงอ่ะ50ใบก็ยังไม่มีสีทอง โอ้โห มันจะเกลือไปถึงไหนกันเนี่ย โอ้โหอ่ะ มันอยู่สายได้เป็นเดี๋ยวขอกลับไป อยู่ไอสายไหนเดีย เอาเป็นสายหนึ่งแล้วกันนะครับนะสายแรกมา เดี๋ยวขอรับของรางวัลก่อนแล้วกันนะอีก3ใบมา จะได้เป็นการันตีนะครับนะ30ใบมา อ่ะมาครับผมทำการลงกันต่อแล้วสำหรับตั๋วแดงอีก30ใบมานะครับก็ต่อเลย มาโลนี้เนี่ยขอแบบ double ทองมา มาครับจังหวะนี้ขอ double ทองมาแต่ว่าไม่มีอาการกระตุกเลยอ่ะ โอ้โหทองไหมเนี่ย โอ้โหยังไม่ทองอีกนะ60ใบไร้วี่แววสีทอง โอ้แล้ววันนี้คือผมเจ็บหนักจริงนะครับนะเพราะว่า <laughs> มันเค็มจริงๆอ่ะอ่ะมาครับใบที่70ไปกันต่อ อย่าเพิ่งย่อท้อ มา โลนี่เนี่ยใบที่70อ่ะขอเหอะ double ทองมายังไม่มานะครับแสงสีทองนะโอ้โหเดี๋ยว70ใบไม่มีสีทองเลยจริงดิ ผมหวังว่าอย่างน้อยนี่คือ2ทองนะแต่ว่านี่คือไม่ได้สักทองเลยอ่ะ โอ้โห มันก็เกลือเกินนะบางทีนะ อ่ะ มาเสียใบสุดท้ายไม่ได้สีทองก็ให้มันรู้ไป หัวจะปวดเลยนะครับกับเกมนี้นะ โอ้โห สายฟรีนี่คือท้อเลยนะครับจังหวะนี้นะมา โลสุดท้าย มาแล้วครับประกายแสงสีทองกี่ทองเนี่ยโอ้โห1ทองนะ ออกแล้วทีก็ออกแค่1ทองมา ลุ้นแล้วกันนะครับเป็นตัวอะไรนะปั๊บ ช่างเหอะจงรวบรวมสมาธิเพื่อรับมือกับศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะพี่ก้าม โอ้โห แล้วมันปลดล็อก combo 3ตัว double กล้ามโอ้ triple กล้ามนะ3ตัว โอ้หัวจะปวดเลยวันนี้ ตั๋วแดง80ใบเพื่อนักกล้าม1ตัว โอ้ จะบ้าเลยครับจังหวะนี้นะ เกลือมากเลย อ่ะโอเคนะครับรับรางวัลมาอีก2ใบมา อ่ะ โอเคนะครับอันดับตอนนี้ก็อยู่อันดับที่6นะครับของกิจกรรมตั๋วแดงนะก็คิดว่าน่าจะไม่หลุดนะครับสำหรับ top 10นะ top 10นี่คืออยู่ที่ทั้งหมด460ใบนะครับสำหรับ top 10นะโอ้โห ก็ถือว่า อยู่ติดกันมากๆนะครับสำหรับ top 10นะ แต่ถ้าเกิดเขาดันมาจริงผมก็อาจจะแบบไต่ขึ้นไปต่อนะ แต่ถ้าเกิดไปเอา top 9ไปเอา top 10นี่คือก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าต้องเพิ่มอีกประมาณ90ใบอ่ะ90ใบนี่คือก็น่าจะหมื่นเพชรนะน่าจะหลักหมื่น up สำหรับ90ใบนี่ก็ประมาณเกือบ20,000เพชรนะครับโอ้โหไม่ไหวจริงนะมันหนักเกินไป ไม่ไหวนะครับเพื่อหินปลุกตื่นไอ้สุ่มแบบนี้นะไม่ไหวจริงมันแพงเกินไปอ่ะ มาครับถึงเวลาของทองที่เราต้องการมาขอรับตั๋วแดงก่อน1ใบมา อ่ะ มาแล้วครับถึงคีย์หลักของตั๋วไอ้ไม่ใช่ตั๋วดิถึงคีย์หลักของของส้มนะของทองนั่นเอง มา ของทองชิ้นแรก มาครับลุยเลยกันนะครับทางการกดภาษาเลยแล้วกันนะป้าบ เป็นเสื้อลำลองนะกันนะครับขอเป็น เลือดเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ก็ขอเป็นโจมตีความเร็วไม่ก็เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ มาครับขอของแบบดีๆโอ้ย ป้องกันเปอร์เซ็นต์ ถามจริงนะชิ้นแรก ตาผมไม่ได้ฝาดใช่ไหมเนี่ย โอ้โหชิ้นแรกมาก็ป้องกัน อยากจะร้องเลยนะครับจังหวะนี้นะของท้องก็ไม่ได้กับเขาพลังก็ไม่ขึ้นนะพลังนี่คือหนืดมากเลยเพราะว่า ทีมผมนี่คือถือว่าเกลือของม่วงกับของ ทองนี่คือไม่มีเลยนะครับนะเกลือของม่วงมากเลย มา เป็นเสื้อมาเฟีย ขอเป็นของดีๆแล้วกันนะเกมนะขอละนะไม่เอาป้องกัน หมดคำจะพูด ของทอง2ชิ้นผม โอ้โห หมดคำจะพูดเลยจริงๆนะครับจังหวะนี้นะ โอ้โห ดูดิ ได้เป็นของเสื้อมา2ชิ้นแต่ว่า ป้องกันป้องกับป้องกันเปอร์เซ็นต์ ถามจริง ย่อยโชว์เลยไหมมันย่อยได้ไหมเนี่ย มันย่อยได้ไหม <laughs> โอ้โหคือแบบ มันเกลือนะมันจริงๆมันย่อยได้เนี่ยแต่ว่าโอ้โหเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ โอ้แทบจะร้อนนะครับสำหรับของทองนะ2ชิ้น งานนี้คือน้ำตาแตกแน่อ่ะโอเคนะครับนี่นะครับเมื่อคืนผมก็ทำการไปปลุกเจ้าโกเวสึระดับ SSR บวกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าโกเวสึนะตอนนี้ก็อยู่ที่3ดาวเหลืองนะครับนะพลังอยู่ที่ 67,219 นะครับก็เป็น passive 1นะ อ่ะ ตอนนี้ของก็ใส่ตามนี้ครับใส่เป็น HP นะครับทั้งหมด4ชิ้นนะอันนี้ก็เป็น HP เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็เป็น HP ความเร็วนะ ส่วนนี้ก็เป็น HP damage คินะครับส่วนอันนี้ก็เป็นของไฟนะ ซึ่งของม่วงนี่คือก็เกลือนะครับ3ชิ้นนะโอ้โหไม่มีของดีเลยเลยอ่ะ นี่ครับส่วนของนี้ก็อยู่กับน้องฟูบุกินะเป็นของม่วงเป็นโจมตี4ชิ้นเลยนะครับนะ นี่ครับ ทีมผมนี่คือยังใช้สีฟ้าอีกเพียบไปหมดเลยนะ แล้วของฟ้านี่คือเพียบเลย นี่ครับพลังเลยไม่ค่อยโดดนะ อ่ะ โอเคนะพลังตอนนี้ก็อยู่ที่6เหมือนเดิมนะครับนะพลัง 323,844 นะครับนะก็อยู่ ข้างล่างพี่บาสนะครับพี่บาสนี่ก็มานะครับนะบาสล่างทอง อ่ะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับการเปิดตัวแดงคือก็เค็มนะครับนะเกลือยันของทองแทบอยากจะร้องนะครับหมดคำจะพูดเลยนะจังหวะนี้นะ โอ้โห ดีไม่ดีอาจจะไปต่อนะครับสำหรับอันนี้นะอีกประมาณ20ใบจะได้เป็นตัวม่วง5ใบนะครับก็อยากไปต่อเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับใน stream นะ อ่ะ โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปนี้บ๊ายบาย